พุ่นเหรอ พุ่นเหรอ
แซ่บครับแซ่บ
ตับก็ยังไงตับบ่
What I was saying could, could be us.
กัน เนี่ยครับเนี่ย พ่อค้าไหมานะครับเนี่ย
อ่าเนี่ย
ไหมาซอยจุครับพ่อค้ารถไทยน่ะเบิ้งดูพ่อค้ารถไทยรอรอครับคุณ
อืม อืม
เบิ้งเบิ้งเบิ้งการซอยจูครับพี่น้อง
ราคารถไทย
มึงใครมามึงอย่างนี้เขาหักบ่เบิ้งการซอยจูครับมันแสบไปหลี
อู้ เอวเอวเอวมาลง ยูทูบ เอว มาเร็วเร็ว มามามาเบิ่งปอบครับปอบครับปุ่นแล้วจากว่าปอบแท้ปอบ ปอบเกาหลีครับ เกาหลี มาไทยไหมเออมา อืม
กลืนกลืนกลืน
รถไทยครับรถไทย เชียบใส่ชีวิตอยู่ต่างแดน นี่ปอบเกาหลีครับกำลังกินของแท้ครับนี่
ไอ้จ้างเลยนะคอยเห็นเจอต้มมาม่าใส่อันนี้ใส่เหมือนก๋วยเตี๋ยววันนะอู้ย เฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยว มาเสียงจังสีมันสิกินนี่จ้า
ขนมก็เต็มครับ
ก็เลยก็เลยเอา ฮะ ของแกจะเก่ง เหมือนกับข้าว
ไฟฟ้า
ผู้อ่าน
ผู้ไทยหลุดจนอย่างเงี้ยข้อเบิ่งเขา
กล้องมาดีไหมกล้องลงต่ำกล้องนี่ไหนเงี้ยหนาลงนี่เงี้ยกล้องขึ้นนี่ก็ว่าขึ้น
มักไร้ของหวาน
มันมาขายเป็นบาทครับมันขายเป็นต้นละหมื่น <laughs> ปอบปอบเกาหลีครับ เออมามามานี่ซอยจุครับซอยจุ เฮ้
มาครับพี่น้องมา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 ซอยจุน้ำกัน
ยมามามา ซอยจุซอยจุ ซอยตับดูคนนะกินตับไปเพื่อนเจ้าบังดูนี่เสียบมันไหน
โอ้ยแซ่บครับตับเกาหลีแซ่บ
อืมซอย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 
โอ้ยได้ไอ้
โอ้ยแหนมปก
คือมันตีลังกา
บ่ตายแหนมบ่ตาย
ยังไม่ตายเดี๋ยว
พุ่น
นู่นน่ะ
พุ่นแล้ว
แซ่บครับแซ่บ
ตับก็ยังตับบ่
ตับ
กินมั้งมานะกินมั้งกินมั้งกินมั้ง
ตับหวานตับหวาน
เห็นครับกินดูกินดู
ตับเกาหลีครับสดๆครับโอ้ยอุ่นๆอยู่อายหวดๆอยู่เนี่ย
สดสด ขาขาว่าหันบ่ พุ่นแล้ว
อยู่ไสน่ะ
ทำลายลายจ่อยจ่อยใช่
เออ
ฮะ ตรงนี้มันคือเกาหลีตัวนั้นละ
ซอยซอยซอยขา
ผักหอมโบยังไม่แอมเนี่ย
ขาเข้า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 
ม่วนใส่
อืม
มองไป
บุญมากคนเพิ่นซื้อของเพิ่นมาซื้อของพี่น้องหลายมื้อนี้พี่น้องหลาย้
เอ ยกินน้ำพร้อมเอ้ยมาธรรมดานี่
โอ้ ย โอ้ยบ่ทันฮอดติ
อุ้ยอุ้ยมึงสิญาติกันสิญาติมาเนี่ย
เออ
อยู่เสียงอหย่าง เสียงไก่อยู่ใส่ห้อง
เสียงไก่ ไอ้เดียวไปใส่วะ
เดียวมีไหม
ใช่นั่นแหละไอ้
เล็กเล็กเดียวก็เดียวกันก็ได้ มา
มา
เอาฝากมาจูกันจูข้ามกันไปนี่
เฮ้ย
มามาไม่กินก่อน
ไม่
ครบวะ
เอาจ้าเจ้ากลับไปเถอะผัวเจ้ามาช่วยจูก่อน
เอออู้
เออคือแท้ๆว้าวหนาไงเนาะไอ้คำไหลครับบ้องหนาแล้วเลยครับไอ้คำไหลครับ
ซอย ซอยถอดมันเจ็บ
แซ่บครับแซ่บ
มันเจ็บมันเจ็บไง
อยู่เกาหลีก็ได้กินซอยจุ๊กันละ
พ่อพ่อข้าฝากกันไม่นะครับ เมื่อกี้ผมลืมกด
เรื่องฝากอีก
ฝากกดไลค์กด
ครับ Facebook
นนทกรชูกิ่งครับผม
เออครับนั่นแหละครับ
เอาไพ่ของเขาเนี่ยพอคาเอ้ยนะไพ่ของเขาคนเห็น
ไปทั่วไปทั่วนั่นนะครับ ไปทั่วเกาหลีนะครับ ผู้ใดอยากได้ก็สอบถามได้ที่เฟซนะครับ เดี๋ยวผมจะลง
หูอยู่กับ
เดี๋ยวผมจะลงเฟซไว้ให้นะครับ
ตะกร้าเพิ่นมาเพิ่นลืมหมดก่อนน่ะ
นั่นดิ
นะครับ ของไรครับรถไทยกันนี่ครับ
อุ้ยคนเรียนน้ำกันเจ้าไม่กันล่างอยู่เลย
เอาหัวหน้าถิ่มตะกร้าไว้ทั่ววันนี้
ซอยจูกันนะครับพี่น้องแต่ละคน อันนี้พ่อค้าให้มาซอยจูนะครับเนี่ยเดี๋ยวเบาตำขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เบาตำไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เรือเกาหลีครับ
พ่อค้ารถไทยไหมาซอยจูนะครับ
เจ้าของก็อู้เจ้าของก็บันทึกบ่
เอาไม่ไม่
อู้